สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน
คืออันดับแรกเลยนะครับ ต้องย้อนไปเมื่อ สอง ปีกว่าที่แล้วนะฮะที่เห็นในข่าวก็คือไปเป็นฐานะพยาน
อืม
ก็คือการรู้จักเริ่มต้นเลยกับอภิรักษ์เนี่ยก็คือพี่เนี่ยทำดีเจอยู่คลื่นคลื่นหนึ่งนานแล้ว แล้วน้องอ่ะก็เข้ามาหาเพื่อมาคุยมาเป็นแฟนคลับนะครับ แล้วก็เอาพระมาให้ นั่นคือจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์นะครับ แล้วก็เขาก็ทักทายมาใน ไอ จี ในอะไรต่างๆเรื่อยๆ จนพี่เนี่ยถ้าใครทราบในรายการต่างๆเนี่ย งานอดิเรกหรือสิ่งที่ชอบอีกหนึ่งเรื่องหนึ่งก็คือจะอยู่ในวงการพระเครื่องของของนักแสดงนะครับ ก็จะชอบ สะสม นะฮะพระวัตถุโบราณอะไรเงี้ยตามสไตล์ของพี่เนี่ยนะครับ แล้วก็ อภิรักษ์เนี่ยเขาก็ชื่นชอบนะครับ ก็เลยมีการเช่าหาพระเครื่องกัน อันนี้ก็คือเป็น เส้นทางการเงินที่ทุกคนสงสัย ที่เรายังพูดไม่ได้ตอนนั้น เพราะว่ามันยังไม่ตกผลึกนะครับ เรียบร้อยแล้วเราก็จากที่สองปีที่แล้วไม่ได้มีอะไรวันนี้เนี่ยเราถูกเรียกกลับมาในสิ่งที่เขาสงสัยเนี่ยเราก็ชี้แจงได้หมดทุกประเด็นนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งเรื่องนะฮะเส้นทางการเงินทั้งหมดก็คือการเช่าพระทั้งหมดสี่องค์นะครับ ก็มีขุนแผนไพกุมารสององค์ สมเด็จวัดระฆัง แล้วก็เขี้ยวเสือหลวงพ่อปาน อันนี้เป็นเส้นทางการเงินของพี่ที่เกี่ยวข้อง
เรื่องที่มาที่ไปก็คือสรุปง่ายๆคือพี่แมนกับเขารู้จักกันในฐานะจริงๆเขามาเหมือน
อืม
เอฟ ซี
อืม
ทัก ดี เอ็ม มานะคะแล้วก็พูดคุยกันแล้วก็มีการเช่าซื้อพระกันอันนี้ในเรื่องของที่มาที่ไปก่อนส่วนของพี่เตยเนี่ยก็รู้จักในฐานะที่เป็น
อืม ครับ
เพื่อนแฟน
เพื่อนของพี่แมนนะคะอันนี้อันนี้การทำความรู้จักกันก่อน
อืมอืม อืม
ทีนี้เรื่องข้อกล่าวหาทั้งหมดสามข้อกล่าวหาตามที่ทาง
อืม
เอ่อ ดี เอส ไอ เนี่ยเรียกเราไปชี้แจง
ครับ
นะคะของพี่เตยกับพี่แมนก็คือเหมือนกันตามที่ทุกท่านทราบก็จะมีเรื่องเอ่อ
ร่วมกัน
ร่วมกันฉ้อโกง
ร่วมกันฉ้อโกง
ฉ้อโกง
ประชาชน
ประชาชน นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ระบบคอมพิวเตอร์
แล้วก็ฉ้อโกงประชาชน
น่า
อันนี้คือ
อ่ะ
อืม
สาม สามข้อกล่าวหาที่เราโดนกล่าวหามา
ใช่ไหมพี่จิ้ง อืม
ค่ะ
ใช่ค่ะซึ่งสิ่งที่ลุกว่าเชื่อว่าประชาชนหรือว่าสื่อทุกคนเนี่ย ให้ความสนใจเป็นพิเศษเลยแล้วกันคือเรื่องแรกก่อนคือเรื่องรูปถ่ายถึงความสนิทสนมทำไมมีรูปเยอะทำไมรู้จักกันอย่างยาวนานทำไมมีการไปกินข้าวไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันอันนี้ต้องให้พี่เต๋อกับพี่แมนอธิบายค่ะ
อืม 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 เดี๋ยวเอาของพี่ก่อนก็ตั้งแต่แรกนะฮะ มันจะมีภาพปรากฏที่ที่พี่ไปทานข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ย อภิรักษ์เนี่ยเขาก็จะมา หาเรานะฮะไลน์มาแล้วบอกว่าขอมาอยู่ด้วยได้ไหมเป็นภาพแรกเลยครั้งแรกเลยบนดาดฟ้าโรงแรมแห่งหนึ่งซึ่งพี่เนี่ยไปกินข้าวกับรุ่นพี่อยู่แล้วแล้วเขาขอตามมานอกจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นรูปที่คนสงสัยที่สุดนะครับก็คือรูปประชุม
ค่ะ
นะครับตอนนั้นเนี่ยพี่ก็เขียนไปในแคปชั่นข้างล่างนะฮะมีมีรูปไหม
พี่แมนพูดก่อน
ก็คือ ก็คือเป็นรูปที่ที่บอกว่าเป็นรูปนั่งประชุมที่บอกว่าเกี่ยวกับ Forex ทรี ดี อะไรเนี่ยความจริงแล้วไม่ใช่มันเป็นการประชุมเรื่องถั่งเช่านะครับของของของที่เขาแนะนำมาว่าอยากให้พี่เนี่ยเป็นการตลาดเป็นอะไรให้เป็นทำธุรกิจรูปนั้นเนี่ยก็ถูกสื่อเนี่ยออกไปเยอะมากๆแต่เราก็เขียนไว้ข้างล่างอยู่แล้วว่าคือยาที่ดีของประชาชนอันนั้นอีกหนึ่งรูปสงสัยแล้วก็อีกหนึ่งรูปที่พี่ไปนั่งใส่เสื้อแขนสั้นนะครับในโต๊ะโต๊ะประชุมของของบริษัทโต๊ะทำงานเนี่ยก็คือ
ทำงานห้องทำงาน
พี่เนี่ยเป็นคนทำมูลนิธิมานานก่อนที่จะรู้จักอภิรักษ์พี่ก็จะมีมูลนิธิของพี่ก็คือเด็กพิการซ้ำซ้อนนะครับที่เราทำมาตั้งแต่อายุแบบยี่สิบตอนนี้สี่สิบแล้วเป็นมูลนิธิของครอบครัวพี่อภิรักษ์เนี่ยเขาก็ชวนเขาอยากมีมูลนิธิเหมือนกันเขาก็ทำมูลนิธิ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นมูลนิธิตามรอยพ่อนะครับที่ก็ลงว่า มูลนิธิอันนี้กำลังจะเกิดขึ้น เขาชวนพี่ทำมูลนิธิพี่ก็เลยไปนั่งถ่ายรูปแล้วเขียนแคปชั่นนั้นอันนั้นคือสองรูปที่ทุกคนสงสัยครับ
ซึ่งเอาจริงแล้วที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยเราไม่เคยรู้ไม่เคยทราบมาก่อนว่า สิ่งที่รุ่นน้องคนนี้ของพี่แมนทำเนี่ย มันจะเป็นสิ่งผิดกฎหมายและมีมูลค่าความเสียหายและมีผู้เสียหายมากมายขนาดนี้อันนี้คือสิ่งที่ใบเตยกับพี่แมนไม่เคยรู้เลย
อืม เราต้องบอกว่าเราเนี่ยไม่เคยคิดที่จะทำร้ายใครไม่เคยชวนใครเราไม่รู้จริงๆว่าว่าสิ่งที่อภิรักษ์ทำหลังจากที่โดนจับหรือว่าหนีไปเนี่ยมันคือสิ่งที่มีมูลค่ามหาศาลแบบนี้คือเราไม่รู้เลยว่าเขาทำอะไรในช่วงเวลานั้นที่ที่มาเจอกันคือถ้าย้อนกลับไปได้เราก็ต้องต้องบอกว่าเราก็ต้องขอโทษแต่อย่าลืมว่าหลายๆคนบอกว่าสองปีที่แล้วเนี่ยทำไมไม่ออกมาช่วยเหลือประชาชน
อืม
ผมออกมาช่วยตลอดนะครับสองปีที่แล้วเนี่ยผมให้การเป็นประโยชน์กับ ดี เอส ไอ อย่างมากในการบอกอะไรต่างๆว่าเขาทำอะไรที่ไหนแต่ว่าเราไม่ได้ออกสื่อเท่านั้นเองนะครับสิ่งที่เรามีเป็นข้อมูลเนี่ยเราให้การ เป็นประโยชน์กับพนักงานสอบสวนแบบแบบเต็มร้อยมาตลอดนะพี่จริงเนาะอืม
ค่ะแล้วอีกอย่างก็คือสิ่งที่ตัวใบเตยอยากเคลียร์ให้ชัดเจนมากๆเลยเพราะว่า
อืม
เราได้เห็นคอมเมนต์ต่างๆมาตลอดว่าที่ผ่านมา
อืม
ตั้งแต่วันที่ เอ่อเราไป ดี เอส ไอ วันแรก
อืม
ที่เขาแจ้งข้อกล่าวหาเรามา
อืม
มีคนมาเข้าใจผิดหรือว่าคลางแคลงใจกับตรงนี้เยอะมากว่าอย่างแรกเนี่ยเราคือคนในกระบวนการ
อืม
คำว่าคนในกระบวนการเนี่ยในมุมของของทั้งทางกฎหมายและทางฝั่งประชาชนทั่วไปหรือทางฝั่งเราเนี่ยทุกคนเข้าใจว่าเราคือคนในบริษัทนั้น
อืม
ซึ่งอย่างแรกเลยต้องบอกก่อนเลยว่าใบเตยกับพี่แมนนะคะยังย้ำคำเดิมว่าเราไม่มีชื่อไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ได้มีชื่อในบริษัทใดๆเลยของ Forex ทรี ดี
ย้อนไปอีกนิดนึงนะครับ ตั้งแต่เรื่องเอ่องานแต่งงานนะครับ ที่บอกว่ามีเงินเข้าอะไรต่างๆ นานา วันนี้เอกสารทั้งหมดเนี่ยวันนี้มันตกผลึกไปจนถึงชั้นอัยการแล้ว เราดีแคลร์ได้หมดว่าเงินเนี้ยมันคือเงินอะไร
ค่ะ คือเรามีมีเอกสารหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรและเอกสารพยานบุคคลทั้งหมดที่เข้าไปยื่นให้กับทางกฎหมายแล้วทั้งหมด
อ่า อ่าแล้วก็อีกเรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คืออ่านอกจากเรื่องงานแต่งวันนี้นะครับ
ค่ะ
บ้านเรารถเราทุกอย่างนะฮะเรายังผ่อนไฟแนนซ์เหมือนคนปกติ
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็เดือดร้อนมาก เก้า เดือนที่ผ่านมานี้ วันนี้เนี่ยเราอยากจะออกมาพูดเนี่ยไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น เพราะเราก็ไม่ทราบว่าคำสั่งมันคืออะไร แต่ตอนนี้บ้านเราอย่าลืมว่าทั้งหมดตอนนี้มันคือระบบกล่าวหา เมื่อกล่าวหาแล้วเนี่ยเราก็ต้องชี้แจง แต่คราวนี้นะครับก็อยากได้ความยุติธรรมนะฮะในการต่อสู้เราขอความยุติธรรมเท่านั้นเองว่าให้อ่านสำนวนที่เราส่งไปให้อย่างละเอียด
ค่ะ
แล้วก็ดูขอให้แบบเรียกพยานหลักฐานของเราให้เพิ่มเติมตามกฎหมายให้ให้เราได้ต่อสู้อย่างอย่างปกตินะครับผมวันนี้ก็ก็ประมาณนี้นะฮะ
ใบเตยเสียใจมากที่ณวันหนึ่งคนที่ทำทุกอย่างด้วยอาชีพที่สุจริตหนูทำงานเหนื่อยมากเราเป็นศิลปินลูกทุ่งที่เกิดกับอาสยามมาตลอดและมีงานคอนเสิร์ตทุกวันทุกอย่างของเราคือสุจริตมากๆแต่วันนี้เรามาโดนโดนข้อหาฉ้อโกงประชาชนน่ะซึ่งมันเป็นสิ่งที่หนูผิดหวังในตัวเองมากๆเพราะว่าอย่างแรกณวันนั้นเนี่ยศิลปินนักร้องเราไม่มีงานเลย
อืม
อย่างที่สองใบเตยตั้งท้องใบเตยกำลังมีเวทมนต์ณวันนั้น
อืม
หนูอ่ะขยันกับชีวิตจากชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งที่ร้องเพลงมีอาชีพเดียวมาตลอดในช่วงโควิดเนี่ยทำให้หนูมีสามอาชีพเกิดขึ้นมาในชีวิตการเป็นแม่ค้าออนไลน์การเป็นยูทูบเบอร์และการได้รับงานที่
เปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปเปลี่ยนแปลงเป็นเป็นมนุษย์คอนเทนต์ที่คอนเทนต์หลายๆอย่างยูทูบเบอร์ทุกคนจะสังเกตเห็นเลยว่าเกิดมาในช่วงโควิดเพราะณวันนั้นอะเราออกนอกบ้านไม่ได้เราทำอะไรไม่ได้เลย
อืม อืม
YouTube และ TikTok ต่างๆ คอนเทนต์ต่างๆ นั่นคือสิ่งที่เราทำและสามารถช่วยหารายได้ให้เราในช่วงนั้น
แล้วสมมุติถ้าท่านสั่งฟ้องสมมุตินะแล้วเราจะไม่ได้ประกันตัวนะครับในในในสิ่งที่เราสู้มาตลอดเรากลัวแค่นี้เองว่าเราอยากได้ความยุติธรรมให้เราได้มาสู้ ไม่ว่าจะถึงศาลหรืออะไรได้ได้ประกันตัวออกมาสู้ข้างนอกอะสมมตินะถ้ามันถึงขั้นตรงนั้นเราแค่ขอความยุติธรรมตรงนี้
ในการเจอเรื่องนี้ในครอบครัวทุกคนได้รับเอฟเฟกต์ มากๆแต่ใบเตยใบเตยว่าตัวใบเตยเองมากสุดด้วยความที่เราเป็นแม่คน ด้วยความที่เราเนี่ย เขาเรียกว่าใบเตยเป็นคนรักการทำงานมากพี่ๆทุกคนรู้เราเราเราเป็นศิลปินลูกทุ่งมาตั้งแต่ค่าตัวแบบ ห้าพันน่ะ จนมาถึงวันนี้ได้อ่ะ สิ่งที่หนูกลัวที่สุดคือหนูกลัวจะไม่ได้ร้องเพลงหนูกลัวจะไม่ได้ทำงาน หนูเป็นนักร้องที่มีคอนเสิร์ตทุกวันทุกปี แล้วนะวันนี้เจ็ดเดือนที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่เกิดเรื่องขึ้นน่ะหนูไม่ได้ทำในสิ่งที่หนูรักเลยสักวัน มันเสียใจมากในฐานะคนขยันทำงานคนหนึ่ง และ คนที่อยากทำในสิ่งที่รัก หนูต้องบอกเลยว่า มันหลายๆเรื่องราวคือคือตั้งแต่วัน ที่สิบเก้าที่ผ่านมาชี้แจงข้อกล่าวหาเราโดนกล่าวหาเนี่ย ชีวิตหนูไม่เคยมีข่าวดีเลยสักวัน คนรอบตัวหนูทุกๆอย่างทยอยโดนจับกันไปหมด หนูมีความเสียใจหลายๆเรื่องมากๆแล้วก็ สิ่งที่อยากให้ทุกๆคนรู้อยากให้แฟนคลับหรือทุกๆคน ได้ทราบมากๆเลยก็คือณวันนี้ ใบเตยอยากให้ทุกคนมองใบเตยกับพี่แมนว่าสุดท้ายอ่ะเราสองคนอ่ะ ไม่ได้เป็นคนโลภเลย ในเรื่องนี้เราเราสองคนไม่ได้เป็นคนที่ หวังอยากจะรวยหวังอยากจะมีเงินในทาง
สุจริต
ในทางการทำงานหรือ อะไรก็ตามที่เป็นสิ่งทุจริตหรือผิดกฎหมาย เพราะเพราะเพราะเราสองคนอะทำงานมาในวงการอะ เราได้เงินมาจากความสุจริตทั้งหมด ค่ะ
บางทีเราตื่นมาวันนี้มันมันไม่รู้ว่าจะไปทางไหนต่อเราโดนกดดันในทุกๆด้านคือเราเราเราโดนเราโดนกดดันทางด้านสังคม แล้วก็หลายๆอย่างซึ่งซึ่งไม่มีใครรู้เบื้องลึกหรอกว่าเราเจออะไรกันบ้างมันหนักหน่วงมากจริงๆที่เราจะก้าวต่อไปในแต่ละก้าวผลกระทบแรกก็คือหนึ่งเรื่องสปอนเซอร์สอง กระจิตกระใจในการที่จะพาลูกไปถ่ายอะไร เรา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 กลัวเราแคร์หลายอย่างมากในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยสายตาคนอื่นสิ่งต่างๆคอมเมนต์ นะครับหรือว่าบางที่ที่เอารูปลูกเราไปลงเขียนต่างๆอย่างเงี้ยมันรู้สึกแบบมันมันหนักและแย่มากๆสำหรับ สำหรับเด็กคนหนึ่งที่ต้องเติบโตขึ้นมาแล้วเขา search ข่าวต่างๆแล้วเขาเห็นว่ากระบวนการยังไม่ได้ตัดสินอะไรเลยแต่ว่าโอ้โห ต่างๆนานาแล้วเงี้ยเราก็เป็นห่วงลูกเราเหมือนกันเพราะเวทมนต์ก็สามขวบละ
ขอถามพี่เตยอีกครั้งหนึ่งครับเรื่องอยากให้ชี้แจงเรื่องสามรายการในเงินเก้าแสนเก้าหมื่นบาทเนี่ยอันนี้แบ่งเป็นค่าอะไรนอกจากค่ากระเป๋าได้อีก
เอ่อมี ยอดใหญ่สุดคือค่ากระเป๋านะคะ
ห้าแสนห้า
ห้าแสนห้ายอดยอดรองลงมาเนี่ยเป็นเหมือนการ เอ่อในการไปเที่ยวกันเนี่ย จะมีการโอนซื้อตั๋วเครื่องบิน
อืม
ค่ะต่างๆค่ะแล้วก็
แล้วก็มีอีกยอดหนึ่ง
ยอดสุดท้าย ก็คือเป็นการ เป็นยอดที่ใบเตยโอนคืนกับภรรยา ซี อี โอ อภิรักษ์ในวันที่เราไปเที่ยวกันแล้วมีการ เขาได้รูดบัตรเครดิตซื้อของก่อนให้เรา
อืม
ค่ะแค่นั้นเลยค่ะ
แล้วในส่วนของพี่แมนนะครับมีรายรับจากทองคำไหมครับ
อืม
ไม่มีมีแต่เรื่องพระอย่างเดียวเลยที่ชี้แจงมีเอ่อ เช่าพระสี่องค์นะครับก็ ก็สิบกว่าล้าน สิบประมาณสิบสามล้านในระยะเวลาสี่ปีมีขุนแผนไพกุมารสององค์หลวงปู่ทิมแล้วก็สมเด็จวัดระฆังเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานมีรูปมีหลักฐานมีการโอนทุกอย่างเรียบร้อยอันนี้คือเงินที่อภิรักษ์เข้ามาแค่นั้นแค่นั้น ในการที่เนี่ยทั้งหมดที่ที่เจอมาทั้งหมดเนี่ยอันเนี้ยที่พี่ต้องชี้แจงอยู่ตั้งแต่ชั้นพนักงานสอบสวนจนถึงอัยการครับ
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน